ថ្ងៃនេះក៏យកសពុតល្អល្អเด้อจ้าមកអុយមេមេបងបងเด้อบ้านมือจ้าថ្ងៃនេះក៏យកសពុតតកបីល្អល្អเด้อจ้าสวัสดีนะคะพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้นะคะขวัญก็จะนำเสนอผ้าไหมนะคะเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าไหมสวยๆนะคะวันนี้นำเสนอนะคะในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะ มาชมเป็นพื้นที่หนึ่งนะคะคุณลูกค้า ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า จะเป็นลายไทยนะคะลายไทย ผืนนี้สวยงามมากเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองนะคะคุณลูกค้า สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกขวัญนำเสนอนะคะผืนนี้ในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้านะคะจับต้องได้จ้ะ เป็นงานเชิงล่างเชิงบนนะคะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขวัญปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง อ้าว ค่ะ มันพัดผ้านะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขวัญเทียบให้ชมนะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยงามมากมายนะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่หนึ่งนะคะเป็นผืนที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเป็นงานสามตะกอนะคะ งานสามตะกอทอมือผืนนี้สวยงามมาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทสนใจโทรสอบถามขวัญได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้านะจ๊ะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกค่ะ วางก่อนนะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยมากเลยนะคะผืนนี้เป็นงานลายไทยนะคะงานเนื้อละเอียดมากนะคะเป็นลายเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเชิงล่างเชิงบนนะคะ จ้ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋า มาชมผืนที่สองนะคะคุณลูกค้าผืนที่สองผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นลายทะเลพับนะคะเป็นลายตันลีบอทเด้อจ้ะ ตันลีบอทผืนนี้ออกเป็นโทนสีเขียวนะ สีเขียวผืนนี้นะคะจะเป็นเขียวไพรค่ะ เป็นลายทะเลพับนะคะสวยงามมาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะสนใจนะจ๊ะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้านะจ๊ะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสนใจก็สอบถามขวัญมาได้เลยจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะผืนนี้ เป็นลายทะเลพับนะคะ ขวัญให้ชมภาพนิ่งๆนะคะคุณลูกค้า ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สองนะคะคุณลูกค้า เป็นผืนที่สองนะจ๊ะมาชมผืนต่อไปนะคะผืนนี้ นะคะให้ชมนะคะออกเป็นโทนสีเขียวนะ เขียวเหนียวซับนะจ๊ะเขียวไพรสวยมากๆนะคะ ผืนนี้นะคะขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สาม ผืนที่สามผืนนี้นะคะเป็นลายนางฟ้านะ นางฟ้า นางฟ้าเชิงล่างเชิงบนค่ะ เดี๋ยวขวัญให้ชมนะคะจะจะสไลด์ ให้ชมนะคะ นี่ประมาณนี้สวยงามมากเลยอ่ะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่สามนะคะสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เบอร์โทรนะจ๊ะศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ กางให้ชมนะกางให้ชม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สวยสวยงามมากแม่ สวยใจละลายนะคะผืนนี้นะคะ ขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าให้คุณลูกค้านะคะได้ติดตามขวัญเรื่อยๆนะคะ เรื่อยแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็หยุด ค่ะผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สามนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ จ้ะ วางก่อนนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าขวัญวางแล้วนะคะผืนที่เป็นผืนที่สามนะจ๊ะมาชมผืนที่สี่ต่อเลยนะคะ ผืนที่สี่นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ต้องโชว์ให้ก่อน มาชมผืนที่สี่ผืนนี้แม่แม่จ๋าคุณลูกค้าจ๋าสวยมากเลย สวยจริงนะคะสวยสะดุดตามากเลยนะคะเป็นงานเชิงเดี่ยว นี้ออกเป็นโทนแดงส้มนะคะแดง แดงประมาณนี้แดงส้มออกส้มๆนะคะ เนี่ยคุณลูกค้านะคะ ผืนนี้จะเป็นลาย ลายเล็กนะคะคุณลูกค้าจ๋า อันนี้ก็จะเป็นลายไทยนะคะเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้าผืนนี้ นำเสนอในราคาเบาๆนะจ๊ะราคาที่คุณลูกค้านะคะจับต้องได้ ออกเป็นโทนสีแดงนะคะแดงส้มนะคะแดงแบบ สวยอ่ะ นานๆนะคะคุณลูกค้าจะมีผ้า ลายประมาณนี้สีนี้มานะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยงามมากเลย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเท่านั้นเอง <laughs> ช่วงนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าไหม ลูกค้าคน คือ เขากำลังหาหาผ้ากันเยอะอะค่ะ แต่ นะคะ ก็คนผลิตก็ไม่ค่อยจะมีนะคะคุณลูกค้าจ๋ารีบจับจองกันมานะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สี่นะคะคุณลูกค้าจ๋า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ สนใจโทรสอบถามขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะจ๊ะ วางก่อนนะคะผืนนี้เป็นผืนที่สี่นะ ค่ะมาชมผืนที่ ห้านะคะผืนที่ห้าผืนนี้ ผืนนี้เป็นเป็นงานเชิงเดียวนะคะเป็นงานเชิงเดียวลายนาคน้อยนะคะนาคน้อยแต่สวยมากเลยอ่ะงานมัดลายละเอียดมากนะคะ การมัดลายดูนะคะละเอียดละออมากๆเลยนะคะอยากให้คุณลูกค้านะคะได้ เอาไปซื้อไปครอบไปครองนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมาก ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองนะคะขนาดผ้ากว้างมากเลยนะคะความความ หนึ่งคูณสองก็คือความลงจากเนี่ยก็คือหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็ความยาวของผ้าจากนี่มานี่ก็ประมาณ สองเมตรนะคะไม่ใช่ประมาณคือสองเมตรเกินด้วยซ้ำนะคะ นี่ขวัญให้ชมขวัญตัวเตี้ยขวัญก็จะจะ อันนี้หน่อยหนึ่งนะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทขวัญให้ราคาเบาๆนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผ้าเนื้อแน่นเนื้อหนาเนื้อสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกจ้า อ่ะดิงดิงดิง ไม่มีช่วงนี้ไม่มีกันตรึมให้รำ <laughs> ก็เลย อาจจะห่างหายเนาะเสียงกันตรึม จ้ะ ผืนที่ห้านะจ๊ะ ผืนนี้ผืนที่ห้านะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทจ้าขวัญวางแล้วนะจ๊ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋ามาชมผืนที่หกนะคะ ผืนที่หกนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นลายกระแสปีนะคะลายกระแสปีและตรงกลางนะคะจะเป็นปากกาตรับนะจ๊ะนี่ ปากกาตรับเด้อสีนี้นะคะสวยมากคลาสสิกเลยนะคะคุณลูกค้า นี่สีประมาณนี้นะคะเชิงจะเป็นเชิงช้างนะจ๊ะ สวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้านี่ขวัญให้ชม ขนาดความกว้างความความกว้างของผ้านะจ๊ะ หนึ่งคูณสองนะคะ สนใจนะคะโทรสอบถามขวัญได้เลยจ้าเบอร์โทรนะจ๊ะศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่หกนะคะเป็นผืนที่หกนะ สวยมากเลยอ่ะขวัญให้ดูใกล้ๆนะคะดูลายใกล้ๆนะคะจะเป็นลายกระเซปี แล้วก็ จะเป็นปากกาตรอบนะคะปากกาตรอบอยู่ตรงกลางนะคะ สวยมาก สีซอฟสวยมากเลยนะโอ้ สีนี้ นะคะ สนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทรนะจ๊ะศูนย์ เก้า ห้าจ้ะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะนำเสนอในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่หกนะจ๊ะ มาชมเป็นผืนที่เจ็ดนะคะคุณลูกค้า มาชมผืนที่เจ็ดนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะจะเป็นลายก้นหอยล้อมดอกชบานะคะดอกชบา เชิงจะเป็นเชิงบนเชิงล่างนะคะ โทนสีฟ้านะคะคุณลูกค้าจ๋าก้นหอย ดอกเหลืองสีฟ้านะคะ ลาย พื้นสีฟ้านะคะคุณลูกค้า มีลายช้างนะคะช้างเชิงล่างเชิงบนนะจ๊ะ จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสอง คุณลูกค้านะคะที่ชอบลายประมาณนี้นะคะ ก็สนใจก็โทรสอบถามขวัญมาได้เลยนะคะขวัญก็โปรโมทรีวิวประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า ก็ผ้าสวยก็บอกว่าสวยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ เป็นผ้าไหมแท้นะคะผ้าไหมแท้ทอมือนะคะที่ขวัญหยิบยกมาเป็นงานไหมแท้ทอมือทุกผืนเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าไม่มีทอเครื่องนะคะขวัญให้ชมนะคะ สวยๆเลย จ้ะ มาชมต่อนะจ๊ะคุณลูกค้าขวัญวางก่อนนะจ๊ะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะเป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะช้างเชิงล่างเชิงบนนะคะสวยมากๆเป็นงานไหมแท้ทอมือผ้าเพิ่งตัดมานะจ๊ะคุณลูกค้า ผ้าเพิ่งตัดมานะคะขวัญนำมารีวิวให้คุณลูกค้านะคะได้ติดตามนะคะเป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะมาชมเป็นผืนที่แปดนะคะคุณลูกค้า ผืนที่แปดนะคะผืนนี้นะคะเป็นลายนางงามนะคะ นางงามที่สวยและก็เด่นมากๆนะคะคุณลูกค้า เนี่ยขวัญให้ชมนางงามผืนนี้สวยมาก เป็นงานเชิงเดียวนะคะนางงามเชิงเดียว ผืนนี้เป็นผืนที่แปดนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะขวัญจะพูดเร็วนิดนึงนะคะคุณลูกค้าจ๋า แต่ผ้าสวยนะคะขอบอก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ เราก็มาเทียบผ้าให้คุณลูกค้านะคะได้ชมนะคะ วันนี้ขวัญมันไม่ได้ใส่ส้นสูงเนาะ <laughs> ไม่ใส่รองเท้าก็เลยดูดูเหมือนจะจะไม่ไม่ work <laughs> ไอ้ดูแต่ผ้านะคะ คุณพี่ขาลูกค้าจ๋าดูผ้านะคะ ไม่ต้องดูขวัญ <laughs> อ่ะธรรมดาเนาะคนตัวเล็กค่ะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจ้ามาชมต่อนะคะผืนนี้ขวัญวางแล้วนะเป็นผืนที่แปดสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้เลยเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะโทรไม่ติดโทรซ้ำเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าจ้ะมาชมต่อนะคะมาชมเลยผืนนี้นะคะคุณลูกค้าอุ้ยผืนนี้สวยมากเลยนะคะสวยมากๆผ้านะคะสวยไม่ต้องดูขวัญนะคะดูผ้าเนี่ยลายนี้นะคะจะเป็นเครือสมอนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมากเลยหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะขนาดผ้านะจ๊ะขวัญกลางให้ชมเลยนะขนาดผ้านะจ๊ะกว้างมากนะคะหนึ่งคูณสองนะคะมันสูงเกินเมตรนะ <laughs> หนึ่งคูณสองมันเกินสองเมตรอะดูนะดูนะดูเนี่ยดูที่ขวัญเทียบนะคะขวัญถ้าขวัญใส่รองเท้าส้นสูงขวัญก็จะสูงหน่อยนะคะ <laughs> จะโพสท่าท่าได้สวยนะคะแต่นี่ไม่ได้ใส่อะไร ไม่ <laughs> ได้ใส่รองเท้านะคะขาเปล่าผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าไม่ทราบว่าลายอะไรน่าจะเป็นยึกยักเนี่ยน่าจะเป็นบันไดสวรรค์หรือเปล่านะคะเนี่ยสวยมากเลยผ้าเนื้อแน่นมากนะคะผืนนี้นะคะเป็นผืนที่เก้านะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่เก้านะจ๊ะไปต่อเลยนะคะสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกเอามาเลยนะคะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าไม่ต้องพูดเยอะอ่ะมาดูต่อเลยนะคะผืนนี้ผืนนี้นะคะจะเป็นลายประตูวังโทนสีน้ำเงินประตูวังผืนนี้สวยแปลกมากเลยนะคะมีช้างด้วยมีเชิงช้างนะคะประตูวัง ปกตินะคะจะประตูวังรอบเต็มเลยนะคะแต่นี่จะเป็นมี ดอกดาวดอกลำดวนนะคะมีดอกลำดวนนะคะอยู่ข้างบนนะคะ สวยมากๆโทนสีน้ำเงินนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้อุ้ยนุ่งเวลานุ่งขับผิวมากๆแม่จ๋าคุณลูกค้าจ๋าสวยเหลือเกินนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ สนใจโทรสอบถามขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะผืนนี้เป็นผืนที่สิบนะคะเป็นผืนที่สิบ นะสวยมาก ลายประตูวังสีน้ำเงินเป็นผืนที่สิบนะจ๊ะสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้จ้า เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะ ค่ะมาชมต่อเลยนะคะคุณพี่ขาคุณแม่จ๋าคุณลูกค้าจ๋า มาชมผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะผืนนี้นะคะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นลายดาวกระจายนะคะดาวกระจายนะคะ นี่สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะขอบอกเลยนะคะลายดาวกระจายผืนนี้นะคะสวยมากผืนจริงสวยมากแม่ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะเป็นผืนที่สิบเอ็ดดาวกระจายผืนที่สิบเอ็ดนะแม่นะ ผ้าเพิ่งตัดมานะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะขวัญมาอย่างเร็วนะคะคุณลูกค้าจ๋าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรับชมผ้าไหมนะคะผืนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเป็นลายดาวกระจายผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะผืนที่สิบเอ็ดนะคะสนใจสอบถามขวัญได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะ พูดเหงื่อไหลไข่ย้อย ผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะเดี๋ยวขวัญวางแล้วนะ มาชมต่อเลยนะคะผืนนี้เป็นผืนที่สิบเอ็ดมาชมผืนที่สิบสองนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สิบสองนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ารีบจับจองมานะคะมีผืนเดียว มีผืนเดียวในโลกนะคะ ผืนนี้นะคะดูนะคะคุณลูกค้าจ๋า จะเป็นโทนสี ดำนะคะแล้วก็ทอขั้น จะมีโสดหางกระรอกด้วยนะคะสวยมากผืนจริงสวยนะคะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยเดี๋ยวขวัญกลางให้ชมนะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่สิบเอ็ดนะคะเอ้ยไม่ใช่ เป็นผืนที่สิบสองค่ะสิบสองนะคะลายดำ ดำลายดำ เป็นลายขอนะคะขอขอแบบขอโบราณนะคะคุณลูกค้าจ๋าเนี่ย สวยมากมาก ไม่ใช่ขอนะคะเป็นตะเกานะคะอันนี้จะเป็นขอโบราณแต่ตรงนี้ก็จะเป็น รูป ตะเกาอ่ะที่ที่ภาษาเขมรภาษาพื้นถิ่นบ้านขวัญเนาะเขาเรียกตะเกาอ่ะที่ใส่ต่างหูอ่ะเนี่ยรูปตรงนี้นะคะ จะที่แล้วเขาก็เอามาดัดแปลงนะคะสวยมากเลยนะคะเนี่ยดูนะคะขวัญให้ดูนะ เป็นตะเกาอ่ะ เห็นชัดไหมคะ เนี่ย เป็นลายตะเกานะคะ สวยมากๆนะคะผืนนี้เป็นผืนที่สิบสองนะคะขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทผืนที่สิบสองจ้ะแม่จ๋าพี่จ๋า ค่ะ มาชมต่อเลยนะคะ มาชมผืนที่สิบสามนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สิบสามนะจ๊ะผืนนี้นะคะจะเป็นลายก้นหอยนะคะ ลายก้นหอยผืนนี้นะคะจะเป็นงานเชิงเดียวก้นหอยเชิงเดียวสวยมากแม่นะคะงานเนื้อสวยมาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะก้นหอยล้อมดอกชบาสวย สวยลึก <laughs> แบบไหนสวยลึก สวยแบบ ไม่ต้องบรรยายเลยนะคะพี่จ๋าแม่จ๋า สวยผืนนี้สวย สวยจับใจสวยจับจิตเลยค่ะพี่ขาแม่จ๋าคุณลูกค้าจ๋า ลายก้นหอยนะคะผืนที่สิบสามนะจ๊ะผืนนี้เป็นผืนที่สิบสามจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเท่านั้น จ้า มาชมต่อนะคะขวัญวางก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูก่อนนะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สิบสามนะคะขวัญวางแล้วนะ จะมาชมผืนที่สิบสี่นะคะคุณลูกค้า วันนี้ นานๆมาครั้งอันนี้จับให้มันเยอะๆหน่อย <laughs> มาผืนผืนนี้นะคะเป็นลาย นางงามนะคะคุณลูกค้าจ๋านางงามเชิงล่างเชิงบนจ้าสวยมากเลยนะเนี่ยสวยมากแม่ สวยใจละลายนะคะ ผ้าเนื้อแน่นเนื้อหนาเนื้อสวยมากๆผืนนี้เป็นผืนที่สิบสี่จ้า ผืนที่สิบสี่นะจ้าแม่จ๋าผืนนี้นะคะสวยมากแม่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นขวัญให้ราคาเบาๆจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจ้าแม่จ๋า สนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้า สวยมากแม่สวยใจละลายนะคะผืนนี้เป็นผืนที่สิบสี่นะจ๊ะลายนางงามเชิงล่างเชิงบนจ้า นะคะมีเชิงล่างเชิงบนนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ เป็นนางงามเชิงล่างเชิงบนมาชมผืนสุดท้ายนะคะแม่จ๋าพี่จ๋ามาชมผืนสุดท้ายนะคะผืนนี้นะคะจะเป็นโทนสีงาช้างลายดอกชบา นะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าพิเศษนะ <laughs> พิเศษเพราะว่ามีหน้านางนะคะคุณลูกค้า มีหน้านางนะคะผืนนี้ อ่า มีหน้านางนะคะฝันนำเสนอนะหนึ่งพันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฝันนำเสนอนะผืนนี้นะคะมีหน้านาง มีหน้านางผืนนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะหน้านางผืนนี้นะคะคุณพี่ขาหน้านางนะคะ สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ราคาไม่แพงนะคะคุณลูกค้าจ๋า สองพันสองร้อยห้าสิบบาทผืนสุดท้ายเป็นผืนที่สิบห้ามีหน้านางนะคะคุณลูกค้าจ๋า ขอให้ชมนะคะ ผ้ามีหน้านางนะคะคุณลูกค้าโทน สีงาช้างนะคะ สีนี้นะคะ ค่ะ ทั้งหมดที่ขวัญนำเสนอไปนะคะเป็นงานสามตะกอนะจ๊ะเป็นงานสามตะกอทอมือนะจ๊ะคุณลูกค้า นะจ๊ะ ค่ะทุกผืนที่ขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆนะคะที่คุณพี่ๆนะคะคุณแม่ๆนะคะจับต้องได้จ้ะ ขวัญนำเสนอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ